สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหมอจะมาแนะนำเรื่องของฟิลเลอร์เรื่องที่หลายคนอยากรู้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูว่าเราจะเลือกฟิลเลอร์แบบไหนให้ไม่เจอกับฟิลเลอร์ปลอมค่ะ ฟิลเลอร์คืออะไร จริงๆแล้วฟิลเลอร์ค่ะเป็นคำเรียกกว้างๆของสารเติมเต็มที่เราใช้เติมจุดบกพร่องต่างๆบริเวณใบหน้า ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าชนิดของสารนั้นจะเป็นอะไรนะคะ ถ้าให้หมอแบ่งกว้างๆนะคะฟิลเลอร์เนี่ยสามารถแบ่งออกเป็นสองชนิดถ้าในสมัยก่อนเลยค่ะเราจะมีฟิลเลอร์กลุ่มที่เรียกว่า permanent คือฟิลเลอร์ถาวรได้แก่พวกกลุ่มซิลิโคนนะคะ ปัจจุบันกลุ่มนี้เราไม่ใช้แล้วชนิดที่สองเนี่ยเป็นกลุ่ม non permanent หรือเป็นฟิลเลอร์แบบชั่วคราวปัจจุบัน อย.อนุญาตให้ใช้ฟิลเลอร์ในกลุ่มที่เป็นฟิลเลอร์ชั่วคราวได้เพียงอย่างเดียวค่ะฟิลเลอร์ที่ผ่าน อย.ประเทศไทยเพียงหกยี่ห้อเท่านั้นนะคะได้แก่ Juvederm Restylane Belotero Perfectha Revanesse และน้องใหม่ล่าสุดคือตัว Neuramis ค่ะวันนี้นะคะหมอเลยจะมีตัวอย่างของฟิลเลอร์นะคะมาให้ดูว่าแต่ละชนิดแต่ละยี่ห้อเนี่ยนะคะมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างตัวแรกนะคะจะเป็นฟิลเลอร์ที่ชื่อว่า Juvederm ตัวนี้เนี่ยคนไข้มักจะรู้จักในชื่อที่ว่าฟิลเลอร์อเมริกาเพราะว่าบริษัทผู้นำเข้าและผู้ผลิตเนี่ยค่ะก็คือบริษัท Allergan ที่เป็นผู้ผลิตตัวโบท็อกอเมริกานะคะตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการการเติมเต็มที่ชัดเจนต้องการ volume ที่เยอะและต้องการความคมชัดของบริเวณที่เติมไปที่สองที่จะมาให้ดูในวันนี้นะคะตัวนี้คือตัว Belotero ตัวนี้เป็นฟิลเลอร์จากสวิตเซอร์แลนด์ที่เราเรียกกันว่า Colorful Filler เนื่องจากว่าฟิลเลอร์ตัวนี้มีหลายเนื้อสัมผัสหลายความแข็งของตัวยาดังนั้นตัวนี้ค่ะจะเหมาะกับการเติมเต็มที่เราต้องการมีความแตกต่างกันในเคสแต่ละเคสนะคะตั้งแต่เนื้อสัมผัสที่นิ่มที่สุดไปจนถึงเนื้อสัมผัสที่แข็งที่สุดค่ะตัวที่สามที่เป็นตัวอย่างในวันนี้นะคะตัวนี้คือ Neuramis ตัวนี้เป็นฟิลเลอร์แบรนด์หนึ่งเดียวของเกาหลีที่ผ่าน อย.ในประเทศไทยและเป็นตัวฟิลเลอร์ที่ได้ อย.ตัวล่าสุดในประเทศไทยนะคะข้อดีของเขาค่ะแน่นอนคือเรื่องราคาที่เข้าถึงได้ง่ายนะคะตัวนี้เนี่ยหลังฉีดไปจะสามารถอยู่ได้ราวๆ แปดถึงสิบ เดือนค่ะเรามาดูกันนะคะว่าฟิลเลอร์แท้ดูยังไงเป็นจุดที่หลายๆคนจะกังวลมากเลยนะคะเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์ว่าได้ตัวยาแท้หรือไม่แท้วันนี้หมอมี trick ง่ายๆในการที่จะดูนะคะว่าฟิลเลอร์ตัวนั้นแท้หรือไม่แท้อย่างแรกนะคะสิ่งที่ต้องดูเลยคือเลขทะเบียน อย.มันจะระบุอยู่ตรงข้างกล่องจะเขียนว่า regulation number แล้วก็จะเป็นรหัสของ อย.ซึ่งรหัสนี้ถ้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์กลางของ อย.ค่ะจะต้องตรงกันทั้งชื่อรหัสชื่อตัวยาแล้วก็ชื่อรุ่น จุดที่สองที่คนไข้จำเป็นต้องดูนะคะ คือบริเวณนี้ บริเวณนี้ค่ะจะมีเลขล็อตซึ่งระบุล็อตของตัวยา เลขวันหมดอายุและวันผลิตที่ชัดเจน อันนี้คืออีกจุดหนึ่ง จุดที่สามคือแพ็กเกจค่ะ packaging ของฟิลเลอร์แทบจะทุกยี่ห้อจะอยู่ในแพ็กเกจที่คล้ายๆกัน คือมาในรูปกล่องแบบนี้ พอเปิดเข้าไปด้านใน สิ่งที่เราจะเห็นนะคะ เดี๋ยวหมอจะเปิดให้ดูเป็นตัวอย่าง นั่นก็คือจะอยู่ในรูปของ packaging ที่มีการซีลไว้เป็นอย่างดี ลักษณะของฟิลเลอร์จะบรรจุแยกมาเป็นหนึ่งเข็มหนึ่งซีซีแบบนี้ เป็นเข็มฉีดยาแบบของใครของมันนะคะ เวลาจะใช้เราก็จะมีการเปิดซีลที่เปิดใหม่ต่อหน้าคนไข้ทุกครั้งนะคะ เอ่อ แล้วก็จะได้ตัวฟิลเลอร์เนี่ยหนึ่งซีซีอยู่ด้านใน ซึ่งหลายคนมักจะสับสนระหว่างฟิลเลอร์กับตัวโบท็อกซ์ โบท็อกซ์ เราอาจจะสามารถแชร์กับเพื่อนได้ หนึ่งขวดแบ่งกัน แต่ฟิลเลอร์ทำไม่ได้นะคะ ฟิลเลอร์หนึ่งเข็มจะต้องเป็นของใครของมันเท่านั้น เพื่อป้องกันการปนเปื้อนค่ะ จุดที่สี่นะคะที่เราจะสามารถตรวจสอบได้อีกอย่างหนึ่งคือเราสามารถตรวจสอบโดยตรงกับบริษัทผู้นำเข้าฟิลเลอร์แต่ละยี่ห้อได้เลยนะคะ อย่างเช่นตัว Juvederm เนี่ยเราสามารถตรวจสอบกับบริษัท Allergan ประเทศไทยได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะทางเว็บไซต์หรือทางเบอร์โทรศัพท์ ว่าฟิลเลอร์ยี่ห้อนี้กล่องนี้ล็อตนี้และคลินิกนี้ได้ใช้ของจริงหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่ฝากไว้นะคะ อยากให้ทุกคนตรวจสอบค่ะ หมออยากฝากไว้นะคะว่าการตรวจสอบฟิลเลอร์รวมถึงตัวยาทุกตัวที่เราใช้มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ เนื่องจากการใช้ฟิลเลอร์ที่ปลอมไม่ใช่ของแท้ค่ะ ส่งผลให้เกิดผลข้างเคียงตามมาได้มากมาย จริงๆแล้วอะค่ะ คนไข้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับข้อมูลในการใช้ตัวยาเนี่ยค่ะจากทางคลินิกอย่างเต็มที่นะคะ รวมถึงมีสิทธิ์ที่จะตรวจสอบตรวจเช็คนะคะ จนกว่าจะมั่นใจและแน่ใจว่าฟิลเลอร์ที่จะฉีดให้เราเนี่ยค่ะ เป็นของจริงหรือเปล่า หมออยากจะเน้นย้ำนะคะ ถึงความสำคัญของการใช้ฟิลเลอร์แท้ ดังนั้นก่อนเข้ารับบริการทุกครั้งนะคะ อย่าลืมตรวจสอบให้มั่นใจว่าฟิลเลอร์ที่ใช้นั้นเป็นของแท้จริงๆค่ะ